สิ่งแรกที่เด็กผู้หญิงทำทุกเช้าหลังจากตื่นนอน คือทำท่าซิทอัพ 500 ครั้งและพุชอัพ 1,000 ครั้ง เพราะเธอเป็นลูกสาวของหัวหน้าแก๊งมาเฟีย ที่โรงเรียนเพื่อนๆมักจะรังแกเธอเสมอ โต๊ะเรียนเต็มไปด้วยคำด่าที่เพื่อนๆใช้ด่าเธอ ตอนเรียนวิชาพละทุกคนมีเพื่อนเล่น แต่เธอต้องเล่นคนเดียวอยู่ข้างๆ แม้แต่ครูก็แนะนำให้เธอถอนตัวจากโรงเรียนเอง เด็กผู้หญิงกลับเข้าไปในห้องเรียน แต่กลับพบว่าในกระเป๋าดินสอเต็มไปด้วยฝุ่นจากชอล์ก เธอหยิบกระเป๋าดินสอขึ้นมา และเดินตรงไปหาเด็กอ้วนที่รังแกเธอ เด็กอ้วนใช้ขนาดตัวของตัวเองเป็นเกราะ และผลักเด็กผู้หญิงออกไป จนเธอถูกบีบไปอยู่มุมห้อง เด็กผู้หญิงทนไม่ไหวและเริ่มตอบโต้ ไม่นานเธอก็ทำให้เด็กอ้วนและพวกของมันล้มลง ในเวลานั้นเด็กอ้วนหยิบมีดออกมาขู่เด็กผู้หญิง เด็กผู้หญิงตวัดมือกลับไปทำให้มีดหลุดมือ และกดหัวเขาลงบนโต๊ะอย่างแรง หลังจากนั้นเธอก็ดึงเหรียญโรงเรียนออกแล้วคืนให้ครู ฉันขอถอนตัวจากโรงเรียนเอง ชิยูเดินออกจากโรงเรียนด้วยความโกรธ เธอเตะกระจกมองหลังของรถตำรวจที่ตามเธอจนแตก และโยนกระเป๋าหนังสือไปที่กระจกหน้ารถพวกเขา แล้วก็วิ่งหนีไปทันที ชิยูไปที่ชายหาด เธอมองโทรศัพท์จนกระทั่งมืดค่ำ เพราะวันนี้เป็นวันเกิดอายุ 17 ปีของเธอ เธอหวังว่าพ่อจะโทรมาอวยพรให้เธอ แต่ชิยูรอจนดึกแล้วก็ยังไม่ได้รับโทรศัพท์ เธอกลับบ้านด้วยความผิดหวัง เธอเตะดอกไม้และกล่องของขวัญที่ประตูจนล้ม แล้วเธอก็ทิ้งรูปถ่ายกับพ่อและเสื้อผ้าที่เขาให้เธอ ไม่นานพ่อก็โทรมา อวยพรวันเกิดสุขสันต์ให้ลูกสาวที่รัก และขอโทษที่ไม่สามารถมาร่วมฉลองวันเกิดกับเธอได้ ของขวัญที่ประตูคือของที่เขาฝากคนอื่นส่งมาให้ หลังจากได้ยินเสียงพ่อชิยูรู้สึกเจ็บปวด เพราะทั้งหมดนี้เกิดจากตำแหน่งของพ่อ ที่โรงเรียนเท่านั้นที่จะถูกเพื่อนๆแบ่งแยก ทำให้ตอนนี้ฉันไม่สามารถไปโรงเรียนได้เลย ชิยูโทษพ่อที่ปิดโทรศัพท์ตลอดเวลา มีเรื่องก็ติดต่อเขาไม่ได้เลย พ่อปลอบโยนเธอทางโทรศัพท์อย่างไม่หยุดหย่อนว่า ทุกอย่างจะดีขึ้น เมื่อฉันจัดการเรื่องเสร็จแล้วจะกลับไป แต่ชิยูกลับพูดว่า ฉันจะไม่รอคุณอีกต่อไป ฉันจะถือว่าคุณตายแล้ว ดังนั้นคุณไม่ต้องกลับบ้าน หลังจากวางสาย พ่อมองดูข้อความที่ลูกสาวส่งมาหลายสิบข้อความ รู้สึกผิดในใจอย่างมาก ดังนั้นเขาจึงเสี่ยงถูกจับเพื่อกลับบ้านไปเยี่ยมลูกสาว แต่เมื่อเขากำลังจะเปิดประตู กลับมีนักฆ่าปรากฏตัวขึ้นข้างหลัง พ่อรีบจับมือจากประตูไม่ให้ลูกสาวเปิด นักฆ่าหยิบปืนออกมา ชิยูได้ยินเสียงปืนและพยายามเปิดประตูแต่เปิดไม่ได้ พ่อใช้แรงสุดท้ายหักกุญแจ ล้มลงนอกห้อง เมื่อชิยูเปิดประตูห้อง พ่อไม่มีสัญญาณชีวิตแล้ว ในงานศพ หัวหน้าแก๊งมาพร้อมกับลูกน้องเพื่อไว้อาลัย หัวหน้าจุดบุหรี่ขึ้นหนึ่งมวน แล้วเสียบไว้บนคมธูปของพ่อของชิโย ชิโยถามเขาว่าใครเป็นคนฆ่าพ่อของเธอ หัวหน้าบอกว่าพ่อของเธอเป็นพี่น้องที่เขาไว้ใจที่สุด พูดจบก็พาลูกน้องออกไป ชิโยไปที่สถานีตำรวจเพื่อแจ้งความ แต่ตำรวจกลับบอกว่าพ่อของเธอเป็นอาชญากรที่ถูกต้องหาและควรตาย ชิโยที่ไม่มีทางเลือกจึงต้องกอดขวดของพ่อ เธอไปหาหัวหน้าเพื่อขอความช่วยเหลือในการหาฆาตกร แล้วจะล้างแค้นด้วยมือของเธอเอง แต่หัวหน้ากลับถามเธอว่ารู้ไหมว่าจะฆ่าคนยังไง พูดจบเขาจับมือของชิโย แล้วหยิบมีดมาให้เธอ บอกให้ชิโยแทงเขาเหมือนเธอเป็นฆาตกร แทงเลย แทงเลย นายนี่ นายแทงเลย หัวหน้าเอามีดกลับมา ยกมือตบชิโยจนล้มลงกับพื้น บอกให้เธอกลิ้งกลับไปที่ไหนที่เธอมา แต่ชิยูไม่ได้ยอมแพ้ที่จะแก้แค้น เธอไปติดป้ายประกาศทั่วถนนใหญ่ถนนน้อย มีการตั้งรางวัล5 ล้านวอนเกาหลีเพื่อหาเบาะแสของฆาตกร พี่ชายของเธอเห็นป้ายประกาศขณะที่ขับรถผ่านไป ไม่นานมีคนติดต่อจิยูบอกว่ามีเบาะแสของฆาตกร แต่เมื่อเธอถือคิวไปยังสถานที่ที่กำหนด เธอถึงรู้ว่าตัวเองถูกหลอก ไม่เพียงแต่คิวถูกชิงไป เธอยังถูกอันธพาลทำร้ายอีกด้วย ในระหว่างที่ถูกทำร้ายอันธพาลพบว่าเป็นผู้หญิง และเริ่มลวนลามเธอ จิยูพยายามต่อสู้กลับ แต่ก็ถูกหลายคนรุมต่อยจนหมดสติ เมื่อเธอตื่นขึ้นมาก็พบว่าตัวเองถูกมัดไว้ อยู่ในท้ายรถที่กำลังขับเคลื่อนอยู่ เธอกำลังจะเตะท้ายรถ แต่รถก็หยุดลงอย่างกระทันหัน ปรากฏว่าพี่ชายของเธอนำคนมาจัดการกับอันธพาลเหล่านั้น พี่ชายบอกจิยูว่าอย่าประมาท และให้เธออยู่เงียบๆ ไม่อย่างนั้นเธออาจตายอย่างน่าสลดบนถนน ฉันจะอยู่เฉยๆได้อย่างไร ตำรวจไม่สืบสวน และคุณก็ไม่ทำอะไรเลย ฉันจะทำเป็นเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นและใช้ชีวิตต่อไปได้อย่างไร พี่ชายมองดูสภาพที่ชิวยูเศร้าสลด ถามเธอว่าไม่ว่าจะต้องจ่ายราคาอะไรก็ตามเธอยังต้องการแก้แค้นหรือไม่ ชิวยูตอบอย่างมั่นคงว่าเธอจะรับผิดชอบต่อทุกค่าใช้จ่าย พี่ชายบอกว่าเมื่อคุณตัดสินใจแล้ว งั้นคุณต้องแข็งแกร่งพอที่จะฆ่าคนได้ หลังจากนั้นเขาพาชิวยูไปยังฐานฝึกอบรม ในวันต่อๆมา เธอต้องฝึกฝนร่วมกับกลุ่มคนที่หนีความตาย จนกว่าจะกลายเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดที่นี่ ชิวยูเป็นผู้หญิงคนเดียวในค่ายฝึก พวกเขาให้เธอทำงานที่สกปรกและหนักหน่วงทั้งหมด เพื่อที่จะแข็งแกร่งและแก้แค้นให้พ่อ ชิวยูจึงต้องเลือกที่จะอดทน ชายหนุ่มน่ารังเกียจคนนี้มองว่าชิวยูมีรูปร่างดี เริ่มมีความคิดไม่ซื่อสัตย์ เขาแกล้งชิวยูต่อหน้าทุกคน มองอะไรนักหนา มองอะไร ทำไมเอาน้ำส้มออกมา ว้าว จิโยอยากตบเขาสองที แต่กำลังปัจจุบันไม่อนุญาตให้เธอลงมือ เธอจึงต้องกล้ำกลืนความอับอายและออกจากที่นั่น จิโยอยากหากระสอบทรายมาฝึกหมัด แต่กลับถูกชายคนหนึ่งเตะจนลอยไป ชายหื่นกามใช้โอกาสนี้ลวนลามเธอ ช่างน่ารังเกียจ มันน่ารักและน่าเอ็นดูจริงๆ 722 ถ้วย จิโยทนไม่ไหวจึงชกไปหนึ่งหมัด แต่กำลังขนาดนี้ไม่สามารถทำอะไรเขาได้เลย แถมยังถูกชายหื่นกามนั้นชกตอบจนล้มลง ถ้าไม่มีคนมาห้ามทันเวลา จิโยคงโดนเขาตีตายแน่ ตอนกลางคืนทุกคนได้จากไปแล้ว เพียงแต่จิโยคนเดียวที่ยังคงฝึกหมัดอยู่ แม้จะเหนื่อยยิ่งนัก เธอก็ไม่ยอมหยุดพัก ในเวลานั้นพี่ชายเดินเข้ามา เขาบอกว่าถ้าอยากชนะพวกเขา ก็ไม่สามารถใช้กำลังป่าเถื่อนได้ เพราะไม่ว่าจะฝึกฝนอย่างไร แรงก็ไม่ได้มากกว่าพวกเขา แล้วฉันควรทำยังไงดี โจมตีจุดสำคัญ ขมับ ขมับจุดกึ่งกลางใบหน้าริมฝีปากและคาง และอวัยวะเพศด้วย พี่ชายถอดเสื้อ เริ่มฝึกซ้อมกับชิยู ชิยูไม่อาจต้านทานพี่ชายได้เลย ทุกครั้งที่ชิยูชกก็ถูกพี่ชายสกัดไว้ แต่เธอไม่ยอมแพ้เลยสักนิด คราวนี้เธอสามารถตีได้ถูกจุดสำคัญของพี่ชาย พี่ชายชมว่าเธอมีพรสวรรค์สูง แต่กำลังของเธอยังไม่พอ หลังจากฝึกซ้อมหลายเดือน พี่ชายเริ่มการฝึกพิเศษขององค์กร เขาขังนักเรียนหลายสิบคนไว้ในกรงเพื่อต่อสู้กัน ผู้ที่อยู่ได้จนถึงท้ายสุดจึงจะเป็นผู้ชนะ แม้ว่าชิยูจะเป็นผู้หญิงคนเดียวในนั้น แต่หลังจากการฝึกหนักหลายเดือน กำลังชกของเธอไม่เป็นรองชายใดๆ ดาจังยกชิยูขึ้นมาพยายามจะโยนเธอออกไป แต่กลับโดนชิยูสอกกลับจนถึงกับอาเจียนเลือด ทันใดนั้นทั้งสองคนก็ล้มลงกับพื้น ณ ขณะนั้นทุกคนต่างล้มลง เหลือเพียงแค่เจียงไซคนเดียวที่ยืนหยัดจนถึงท้ายที่สุด ในขณะที่เขาขึ้นไปรับรางวัลบนเวที แต่พี่ใหญ่กลับบอกว่ายังมีอีกคนที่จะต้องล้มลง วันนี้เธอต้องการตัดสินชัยชนะกับชายที่แข็งแกร่งที่สุดในองค์กร ชิยูเริ่มต้นโจมตีก่อน แต่ถูกเจียงไซเห็นช่องโหว่และถูกเตะล้มลงด้วยหนึ่งเท้า เจียงไซกระโดดขึ้นและให้หนึ่งเตะที่ถึงแก่ชีวิตกับเธอ โชคดีที่ชิยูหลบทันเวลา ตามด้วยการเหวี่ยงหางมังกร ณ ขณะนั้นทั้งคู่ต่างใช้พลังงานอย่างมาก ชิยูโจมตีเจียงไซอย่างบ้าคลั่ง เจียงไซผลักเธอออกไปอย่างแรง แล้วใช้โซ่เหล็กรัดคอเธอ แม้ว่าชิยูจะรับมือกับวิกฤตได้ทันเวลา แต่เธอก็เห็นได้ชัดว่าเสียเปรียบในเรื่องของพลังงาน เจียงไซทำให้เธอกระเด็นออกไป แล้วเตะไปที่ท้องของชิยูทีละครั้ง พี่ใหญ่ตื่นเต้นจนลุกขึ้นยืนทันที โชคดีที่ชิยูหลบหลีกได้ด้วยการตีลังกาหลบ ชิยูหาจังหวะที่เหมาะสม ล็อกแขนคู่ต่อสู้ แล้วทำท่าขว้างข้ามไหล่ทำให้เธอล้มลงกับพื้น สุดท้ายหลอกทำท่าหนึ่งท่า ท่าศอกกลับทำให้เจียงไถหมดสติไป พี่ใหญ่ตื่นเต้นจนเดินเข้าไปในสังเวียนต่อสู้ทันที ยกมือชิยูขึ้นประกาศชัยชนะ คืนนั้นเจียงไถตื่นขึ้นมา ชายหื่นเยาะเย้ยว่าเขาแพ้แม้กระทั่งผู้หญิง เจียงไถที่ไม่ยอมรับความอับอายเริ่มมีความคิดไม่ดี เพื่อนร่วมห้องเตือนเขาว่านั่นคือคนที่พี่ใหญ่พามา แต่เจียงไถกลับบอกว่าเธอใส่อะไรบางอย่างลงในน้ำ เธอจะไม่จำอะไรได้เลย ในเวลานี้ชิยูกำลังดื่มน้ำที่ถูกปนเปื้อน ไม่นานเธอเริ่มมองไม่ชัด ล้มหมดสติบนเตียง ชิยูรู้สึกมึนงงว่ามีคนลวนลามเธอ เธอพยายามต่อต้านแต่พบว่าตัวเองไม่มีแรง อยู่ให้สุขุมหน่อย ทำตัวดีๆนะมันจะจบเร็วๆนี้แหละ มาเถอะ ชิโยหยิบชิ้นเซรามิกที่แตกแล้วบาดมือ เขาต้องการให้ตัวเองรู้สึกตัว ชายหน้าตาไม่ดีเตะเข้ามาหนึ่งที แต่กลับโดนชิโยแทงเข้าที่จุดสำคัญ ชิโยรีบลุกขึ้นวิ่งออกไปข้างนอก จางไซหยิบค้อนแล้วไล่ตามออกไป ชิโยล้มลงกับพื้นอย่างไม่มีทิศทาง จางไซไม่พูดอะไรเลยยกค้อนขึ้นแล้วทุบลงไป แต่กลับโดนชิโยแทงเข้าที่เอว พอเขากำลังจะลงมืออีกครั้ง ผู้ฝึกสอนมาถึงทันเวลาและเรียกเธอให้หยุด พี่ใหญ่รู้เรื่องนี้แล้วโกรธมาก เพราะนอกจากชิโยแล้ว เขาให้ความสำคัญกับจางไซมากที่สุด แม้ว่าเขาจะคาดการไว้แล้วว่าเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้น แต่เขาไม่คิดว่าคนนั้นจะเป็นจางไซ และชิโยก็เป็นคนที่เขานำมาด้วย พี่ใหญ่หยิบมีดออกมา แล้วทำให้หน้าเขาพังทลายไปเลย จากนั้นก็ขับเขาออกจากองค์กร คืนนั้นพี่ใหญ่พาชิโยไปที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง เขาเทวิสกี้แบรนด์บอกจิวอีให้จิวโยหนึ่งแก้ว พูดว่านี่คือยี่ห้อที่พ่อของเขาชอบดื่มตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ จิวโยยกแก้วขึ้นและดื่มโดยไม่ลังเล หลังจากนั้นพี่ชายหยิบเอกสารมาพูดว่า จิวโยตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปถือว่าตายแล้ว นี่คือตัวตนใหม่ของเธอตั้งแต่นี้ไป อูฮุยจิน ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ให้เธอใช้ชื่อนี้ในการดำเนินชีวิต พี่ชายหยิบปืนของตำรวจออกมา บอกว่านี่คือปืนที่ใช้ฆ่าพ่อของเขา เขาให้จิวโยแฝงตัวเข้าไปในสถานีตำรวจเพื่อหาฆาตกร หลายปีต่อมาจิวโยกลายเป็นตำรวจปราบยาเสพติด หญิงสาวเปิดม่านขึ้น และพบว่ามีสาวคนหนึ่งนอนอยู่ข้างหน้า ดูเหมือนว่าเธอได้รับการผ่าตัดศัลยกรรมมาอย่างหนัก จิวโยช่วยเหลือสาวคนนั้นอย่างไม่ตื่นตระหนก และดึงเธอกลับมาจากประตูแห่งความตาย ต่อมาเธอมองผ่านกระจกเห็นว่ามีคนร้ายกำลังทำการค้า เธอหันกลับไปปิดผ้าห่มให้สาวคนนั้นอย่างใส่ใจ แล้วจึงหยิบเก้าอี้ขึ้นมาทุบกระจกและพุ่งเข้าไป ชิโยหยิบกุญแจมือขึ้นมา ไม่กี่ทีก็ทำให้คนร้ายไม่มีทางสู้กลับ พอเธอกำลังจะพาคนร้ายกลับ ก็ถูกไก่ที่ขวางทางไว้ ที่แท้ไก่ที่เป็นสมาชิกของทีมสืบสวนยาเสพติดกำลังจะตามหาตัวบิ๊กบอสที่อยู่เบื้องหลัง แต่ก็ถูกชิโยทำลายแผนไป แต่ไก่พี่ไม่รู้เลยว่า ทั้งหมดนี้เป็นการตั้งใจของชิโย เพราะเธอคือสายลับที่บิ๊กบอสแทรกซึมเข้าไปในสถานีตำรวจ ในเวลานี้บิ๊กบอสกำลังจัดการกับผู้ทรยศในแก๊ง
记得吗？我还是那句话，那年我双手插兜，不知道什么叫做对手。
ชายคนนั้นคุกเข่าบนพื้นขอให้บิ๊กบอสให้อภัย เขาบอกว่าถ้าบิ๊กบอสยกโทษให้เขา เขาจะยกทรัพย์สินทั้งหมดให้ แต่บิ๊กบอสเป็นที่รู้จักกันดีว่าเป็นคนใจร้ายมือหนัก เขาสั่งให้ลูกน้องขังชายคนนั้นไว้ในรถ แล้วจัดฉากให้ดูเหมือนว่าเป็นการฆ่าตัวตาย วันรุ่งขึ้นชิโยขอย้ายไปทีมสืบสวนยาเสพติดกับหัวหน้าทีมรถ หลังจากหัวหน้าทีมรถดูประวัติของชิโย ก็ตอบตกลงโดยไม่ต้องคิดเลย ตอนกลางคืนชิโยไปพบบิ๊กบอสที่ริมแม่น้ำ เขาได้ยินว่าพี่ชายนอนไม่หลับในช่วงนี้ เขาจึงทำชาคาโมไมล์ให้พี่ชายเพื่อช่วยปรับปรุงการนอนหลับ ชิยูบอกว่าเธอสามารถเข้าร่วมทีมสืบสวนยาเสพติดได้สำเร็จ เธอจะสามารถหาคนที่ฆ่าพ่อของเธอได้ในไม่ช้า ชิยูมองไปที่ทะเล เธอนึกถึงคำพูดของพ่อที่บอกว่าจะสร้างบ้านที่ริมทะเล ใช้ชีวิตแบบไร้กังวลทุกวันพัดลมทะเลและตกปลา เขาถามพี่ชายว่าถ้าพ่อของเขายังไม่ตาย พวกเขาจะสามารถใช้ชีวิตในแบบที่ต้องการได้หรือไม่ พี่ชายนั้นเงียบไปนาน แล้วหันไปมองที่โกดังข้างหลัง เขาบอกว่า10 ปีก่อนเมื่อองค์กรมีความวุ่นวาย ถ้าไม่ใช่พ่อของชิยูที่ไม่สนใจความปลอดภัยของตัวเองและช่วยเขา เขาคงตายที่นั่นไปแล้ว พี่ชายให้มีดที่เขาใช้แล้วกับชิยู ให้เธอใช้มันหลังจากที่เธอหาคนร้ายที่แท้จริงได้ ใช้มีดนี้ฆ่าเขา วันถัดไปคนร้ายที่ถูกจับกุมได้สารภาพข้อมูลหนึ่งอย่าง มียาเม็ดชนิดใหม่ที่กำลังแพร่กระจายในขณะนี้ หลักฐานชี้ไปที่คนที่ชื่อมะม่วง พี่ไก่ออกไปโทรศัพท์เพื่อยืนยันข้อมูล พอดีเห็นจิโยอยู่ข้างนอกห้องทำงาน หลังจากรู้ว่าจิโยคือคู่หูใหม่ที่ถูกย้ายมา พี่ไก่โกรธมาก เขาบ่นว่าหัวหน้าจัดให้ผู้หญิงมาเป็นคู่หูของเขา นี่ไม่ชัดเจนหรือว่ามันจะทำให้เขาตกต่ำลง หัวหน้าให้พี่ไก่สังเกตดูสักหน่อย ดูว่าจิโยจะสามารถอดทนต่อไปได้หรือไม่ ไม่นานทั้งสองก็ออกไปทำภารกิจด้วยกัน พี่ไก่ต้องการให้จิโยรู้จักยากแล้วถอย ให้เธอไปจับคนร้ายคนเดียว จิโยเดินเข้าไปตรงๆ ชูป้ายตำรวจบอกว่ามาหาหัวหน้าของพวกเขา อันธพาลคนหนึ่งดึงจิโยออกไปข้างนอกไม่ให้เธอเข้าไป จิโยเข้าไปต่อยสองหมัดทันที อันธพาลคนนั้นยกเธอขึ้นแล้วกระแทกเธอลงที่ประตูอย่างแรง จิโยกดหัวคู่ต่อสู้ หลายครั้งของการใช้ศอกทำให้คู่ต่อสู้คุกเข่าลงกับพื้น แล้วต่อยหมัดเดียวทำให้เขาหมดสติไป ตอนนั้นพวกอันธพาลคนอื่นได้ยินเสียงแล้วรีบมา ชิวโยหยิบกระบองที่ตกอยู่กับพื้นขึ้นมา ไกเกอร์รู้สึกว่าสถานการณ์ไม่ดีและเริ่มกังวล เตรียมตัวเข้าไปดูสถานการณ์ เขาเปิดม่านขึ้นแล้วมองดู ในชั่วพริบตาก็ตกใจจนหน้าตาย ชิวโยคนเดียวกำจัดกลุ่มคนร้ายทั้งหมด แม้แต่หัวหน้าของพวกเขาก็ถูกตีจนต้องคุกเข่าขอร้อง คืนนี้พวกเขาจะดำเนินการจับกลุ่ม เพื่อป้องกันการรั่วไหลของแผนการ ก่อนออกเดินทางทุกคนต้องส่งอุปกรณ์สื่อสารคืน เมื่อชิวโยเห็นเป้าหมายที่จะจับกลุ่มเขาก็ตกตะลึงในทันที ไม่คิดเลยว่าเป้าหมายที่จะจับก็คือพี่ชาย ที่จริงตำรวจได้ติดตั้งกล้องวงจรปิดที่โรงแรมที่พี่ชายพักอยู่ พบว่าเขาจะไปยังเรือผลิตยาเสพติดในคืนนี้ ครั้งนี้ตำรวจต้องการจับกุมพร้อมหลักฐาน และผู้กระทำความผิดในที่เกิดเหตุ ในขณะนี้พี่ชายกำลังพาลูกน้องรีบไปยังเรือ แต่เขาไม่รู้เลย หัวหน้าทีมรถได้จัดกำลังตำรวจเต็มไปหมดรอบๆแล้ว หลังจากยืนยันว่าเป้าหมายขึ้นเรือแล้ว การดำเนินการจับกุมเริ่มต้นขึ้น พวกเขาจัดการกับผู้เฝ้ายามก่อน จากนั้นแอบเข้าไปในเรืออย่างเงียบๆ จิโยเห็นว่าพี่ชายกำลังผลิตยาเสพติดอยู่ข้างล่างเท้า เธอเพิ่งจะตัดไฟเพื่อเตือนพี่ชาย แต่กลับพบว่าพี่ชายคนที่เรียกว่าไก่กำลังเดินเข้ามา เธอรีบซ่อนตัวและสังเกตการณ์อย่างเงียบๆ พี่ชายคนที่เรียกว่าไก่เดินเข้าไปพอดีกำลังจะจับพี่ชาย ห้ามเคลื่อนไหว ในเวลานั้นสถานการณ์วุ่นวายอย่างมาก จิโยรีบมาแต่กลับเล็งปืนไปที่พี่ชายคนที่เรียกว่าไก่ พี่ชายพาผู้ช่วยหนีขึ้นไปบนดาดฟ้า แล้วกระโดดลงไปในทะเล หัวหน้าทีมรถโกรธมาก ไม่เพียงแต่ไม่จับคนได้ หลักฐานก็ถูกทำลายหมด จิโยพบปืนบนพื้น เมื่อหัวหน้าทีมรถเห็นปืนเขาก็เปลี่ยนสีหน้าทันที ชัดเจนว่าเขารู้จักปืนนี้ พี่ชายแทบจะโกรธตาย เขาไม่คิดว่าตัวเองจะมีข้อมูลรั่วไหล ผู้ช่วยถามว่าทำไมจิโยไม่แจ้งเตือนพวกเขาล่วงหน้า เพราะไม่รู้ว่าใครเป็นคนยิง หัวหน้าทีมตรวจสอบปืนของทุกคนทันที เมื่อถึงคิวของจิโย เธอลังเลไปชั่วขณะ แต่กระสุนของจิโยไม่ขาดแม้แต่นัดเดียว จิโยบอกพี่ชายว่ามีกล้องวงจรปิดในโรงแรม เนื่องจากเป็นการปฏิบัติการฉุกเฉิน จึงไม่สามารถติดต่อได้ ดังนั้นจิโยจึงต้องยิงปืนเพื่อสร้างความสับสน และให้พี่ชายหนีไป หลังจากที่พี่ชายฟังแล้วก็สั่งให้ลูกน้องถอดกล้องวงจรปิดทั้งหมดทันที ในเวลานั้นเองเจียงจึงนำพวกนักเลงมากมาย บุกเข้าไปในค่ายฝึกของพี่ชาย เขาได้ระบายความอัดอั้นที่เก็บไว้หลายปี ออกมาทั้งหมดที่พวกนักเลงเล็กๆนี้ ไม่นานเขาก็ยึดค่ายฝึกทั้งหมด เจียงจับมือของเลขา และทำให้แขนของเขาพิการทันที หลังจากจิโยรับโทรศัพท์ เธอรีบไปยังที่เกิดเหตุอย่างรวดเร็ว เมื่อเธอเห็นข้อความเขียนด้วยเลือดบนพื้นก็ตกใจมาก ชเวมูจินถูกฆ่าหรือไม่ ไม่ ชเวมูจินไม่อยู่ที่นี่ พี่ชายมองดูภาพในกล้องวงจรปิด ดวงตาเต็มไปด้วยความโกรธเกรี้ยว ดังนั้นเขาจึงให้เลขานุการเรียกคนไปกำจัดเจียงไฉหัวหน้าทีมรถในสถานีตำรวจตัดสินใจปล่อยมังคุด เขาต้องการให้สองแก๊งต่อสู้กัน แล้วคอยเก็บผลประโยชน์จากการต่อสู้ของพวกเขา แต่เขาไม่คาดคิดว่าจิโยเป็นสายลับ เธอได้บอกกับพี่ใหญ่เกี่ยวกับกับดักนี้ หลังจากนั้นพี่ใหญ่สั่งให้เลขานุการแจ้งลูกน้องให้ไม่กระทำอะไรโดยไม่คิด หัวหน้าทีมรถทราบว่าพี่ใหญ่ไม่ได้ดำเนินการใดๆ เขาสงสัยว่ามีการรั่วไหลของข้อมูลภายใน ดังนั้นเขาจึงตั้งใจปล่อยข่าว บอกว่าจะไปพบกับสายลับที่แฝงตัวอยู่ข้างพี่ใหญ่ จิโยขี่มอเตอร์ไซค์ตามไปอย่างเงียบๆ เธอต้องการขึ้นสะพานเพื่อดูชัดๆว่าใครเป็นสายลับ ไม่คาดคิดว่าไก่ที่นั่งซุ่มอยู่ที่นี่แล้ว ทั้งสองเริ่มต่อสู้กันอย่างดุเดือด ไก่พี่พยายามจะถอดหมวกกันน็อกของจิโย แต่กลับถูกจิโยใช้ท่าโยนข้ามไหล่ทำให้ล้มลงกับพื้น สุดท้ายจิโยสามารถหนีไปได้สำเร็จ เธอเห็นเลขานุการอยู่ที่เกิดเหตุตอนที่กำลังจะไป หัวหน้าทีมรถเริ่มสงสัยจิโย เขาให้พี่ไก่เฝ้าดูเธออย่างลับๆ พี่ไก่พบว่าจิโยมีพฤติกรรมผิดปกติ เหมือนกำลังหาคนใดคนหนึ่ง ดังนั้นเขาจึงถามจิโยต่อหน้าว่าทำไมต้องดำเนินการคนเดียว จิโยบอกว่าเธอกำลังติดตามมังคุดเพื่อหาที่อยู่ของจังไซ ในเวลานั้นมังคุดกำลังวางแผนที่จะไปพบจังไซ ทั้งคู่ตามไปตลอดทาง มาถึงโกดังร้างแห่งหนึ่ง แต่เมื่อพวกเขาทำการแลกเปลี่ยนกันทั้งคู่ถึงรู้ว่านี่คือกับดัก กลุ่มคนร้ายจำนวนมากซุ่มอยู่ที่นี่แล้ว หลังจากการต่อสู้อย่างดุเดือด ทั้งคู่ตกเป็นเชลยในมือของจังไซ ดีใจจริงๆที่ได้เจอคุณ ถ้ากล้าก็ปลดกุญแจมือฉันสิ คุณยังไม่มั่นใจว่าจะชนะฉันอยู่อีกหรือ ต่อหน้าการท้าทายของจิโย จังไซโกรธจัดในพริบตา แทงมีดลงไปที่ต้นขาของจิโยทันที ฉันชอบสีหน้านี้ของคุณ ในขณะเดียวกัน พี่ใหญ่ทางนี้ก็สังเกตเห็นความผิดปกติ เพื่อไม่ให้บาดเจ็บผู้บริสุทธิ์ เขาหาข้ออ้างเพื่อให้เจ้าของร้านออกไป แล้วทำการโจมตีอย่างกระทันหัน โชคดีที่เลขานุการมาถึงทันเวลา สกัดกั้นพวกที่มาช่วยเหลือได้สำเร็จ ประสบการณ์ยังคงเป็นสิ่งที่แข็งแกร่ง พวกนักเลงน้อยนิดนี้ไม่อาจต้านทานได้เลยต่อหน้าพี่ใหญ่ ไม่กี่ทีก็ทำให้พวกเขาล้มลงทั้งหมด ในเวลานั้นชายหน้าตาไม่น่าไว้วางใจก็โจมตีจากด้านหลัง พี่ใหญ่หันกลับมาจับตัวคู่ต่อสู้ได้ ใช้แรงดึงมีดออกมา แล้วก็แทงเขาไปหนึ่งครั้งอย่างรวดเร็ว ในเวลานั้นเองเจียงก็โทรมาถามถึงสถานการณ์ จับเขาได้หรือยัง เจียงไม่ได้เจอกันนานแล้ว พวกที่ไร้ประโยชน์นั่น
병신 새끼들.
ทราบว่าพี่ใหญ่ยังมีชีวิตอยู่ เขาส่งรูปของจิยูไปให้ บอกให้พี่ใหญ่มาเก็บศพของจิยู พูดจบก็เหยียบที่แผลของจิยู จิยูขอร้องให้เขาปล่อยพี่ไก่ ถ้าอยากแก้แค้นก็มาหาตัวเองได้เลย ในขณะที่เจียงกำลังจะทรมานจิยู พี่ไก่เตะเขาจนลอยไป หลังจากนั้นเขาก็ล็อกทั้งสองคนไว้ในรถ แล้วส่งเข้าไปในเครื่องบด เมื่อเครื่องจักรเริ่มทำงาน พื้นที่ของทั้งสองคนก็เริ่มแคบลงเรื่อยๆ ดูเหมือนว่าพวกเขากำลังจะต้องตายอย่างเจ็บปวด พี่ใหญ่มาถึงทันเวลาและทำลายสวิตช์ไฟฟ้า หลังจากยืนยันว่าจิโยปลอดภัย เขาจึงหันหลังเดินออกจากที่เกิดเหตุ ตำรวจมาถึงหลังจากนั้น แล้วพาทั้งสองคนไปโรงพยาบาล เลขาไม่เข้าใจว่าทำไมพี่ใหญ่ถึงต้องเสี่ยงชีวิตไปช่วยจิโย ความรู้สึกที่เขามีต่อจิโย ได้เกินกว่าความสัมพันธ์ระหว่างผู้บังคับบัญชาและลูกน้องไปแล้ว หลังจากนั้นพี่ใหญ่จัดการหาบัตรประชาชนใหม่ให้จิโย เขาต้องการส่งจิโยไปต่างประเทศ เพราะถ้าเจียงไถถูกจับได้ ตัวตนของเธอที่เป็นสายลับก็จะถูกเปิดเผย แต่จิโยไม่ยอมจากไปเพราะยังไม่ได้แก้แค้นให้พ่อ ในสถานีตำรวจ หัวหน้ารถได้รับโทรศัพท์จากเจียงไถอย่างกระทันหัน เขาบอกว่าตัวเองสามารถช่วยตำรวจจับพี่ใหญ่ได้ แต่เงื่อนไขคือต้องช่วยเขาหนีออกจากที่นี่ จิโยได้บอกพี่ใหญ่เกี่ยวกับข่าวที่เจียงไถต้องการหนี เลขานุการเตือนเขาว่ามันอาจจะเป็นกับดัก แต่พี่ใหญ่กลับยินดีที่จะเชื่อใจชิว จริง ๆ แล้วหัวหน้าทีมรถได้ส่งคนไปซุ่มอยู่รอบๆแล้ว รอให้สองแก๊งต่อสู้กันจนเสร็จ จึงจับพวกเขาได้ทั้งหมดในคราวเดียว จึงจับพวกเขาได้ทั้งหมดในคราวเดียว